PSI สาระดีร่วมกับบริษัททีวีบูรพาเสนอช่วงเวลาแห่งสาระความรู้และแรงบันดาลใจ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการกบนอกกะลารายการสารคดีความรู้ดูสนุกนะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมออกไปท่องโลกกว้างเรียนรู้ผ่านหน้าจอโทรทัศน์นะครับพบกันเป็นประจำที่นี่นะครับเวลานี้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นะครับแต่ก่อนจะไปดูเรื่องราวสนุกๆของกบนอกกะลาขออัปเดตความคืบหน้าของโครงการกบจูเนียร์ปี 8 กันก่อนนะครับผลงานของน้องๆตอนนี้ก็ผ่านเข้าสู่รอบ 24 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็จะถูกนำมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมเข้าไปดูเข้าไปตัดสินไปพิสูจน์ความเก่งของน้องๆกันนะครับก็จะฉายให้ดูช่วงเย็นๆทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเริ่มวันแรกก็ 25 ตุลาคมนี้นะครับแต่ว่าฉายทางช่องทางไหนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Facebook กบนอกกะลาและก็ Facebook กบจูเนียร์ครับ กบนอกกะลาวันนี้นะครับเรายังอยู่ท่ามกลางเทือกเขาหิมาลัยนะครับกับดินแดนมังกรสายฟ้าประเทศภูฏานนั่นเองนะครับต่อเนื่องกับสัปดาห์ที่แล้วนะครับไปดูเรื่องราวของชุดแต่งกายประจำชาติของชาวภูฏานให้ต่อจนจบนะครับจากนั้นไม่พอครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นจุดเด่นของประเทศนี้เลยก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับเรียกว่าเป็นอาหารสามัญประจำชาติของเขาเลยพบได้ทุกที่ทุกทางที่คุณผู้ชมไปเที่ยวในประเทศภูฏานนั่นก็คืออาหารที่ทำจากพริกกับชีสนะครับสองอย่างนี้รวมกันออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นอย่างไรอร่อยสักแค่ไหนนะครับขอเชิญไปร่วมชมร่วมชิมพร้อมกันในกบนอกกะลาวันนี้ครับ